คุณผู้ชมครับวันนี้รายการ 5 เช้าเล่าเรื่องนะครับพาคุณผู้ชมมาพบกับบรรยากาศนอกสถานที่กันหน่อยนะครับตอนนี้เองผมอยู่ที่โดมอาคารอเนกประสงค์รังสิตนครนายก 30 นะครับหรือว่าซอยลงศรีซึ่งเป็นพื้นที่ของเทศบาลนครรังสิตนะครับจะภาพที่คุณผู้ชมได้เห็นก็จะเป็นภาพของการที่ประชาชนเข้ามาฉีดวัคซีนนะครับเพื่อเป็นการสร้างภูมิคุ้มกันหมู่ก่อนอื่นนะครับเราต้องขอต้อนรับแขกรับเชิญคนสำคัญของเรากันก่อนนะครับท่านร้อยตำรวจเอกดร.ตรีลุปทูปกระจ่างนายกเทศมนตรีนครรังสิตครับสวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีครับคุณยศครับสวัสดีครับ
วันนี้ครับพาคุณผู้ชมแล้วก็มาดูเกี่ยวกับเรื่องของสถานที่การฉีดวัคซีนก่อนอื่นเลยผมต้องขออนุญาตถามว่าทำไมถึงเลือกสถานที่แห่งนี้ในการที่จะให้ประชาชนมาฉีดวัคซีนครับ
คือสถานที่แห่งนี้นะฮะตอนแรกเนี่ยเราต้องเรียนก่อนว่าเราตอนแรกเราฉีดที่ตลาดรังสิตเพราะเราได้รับความอนุเคราะห์จาก
ครับ
ตลาดรังสิตนะครับซึ่งตรงนั้นจะเป็นศูนย์กลางแต่โดยสถานการณ์ปัจจุบันณวันนี้นะครับเรา
ครับ
ตลาดนะฮะได้ทำการเปิด
อ๋อเริ่มกลับมาเปิดปกติ
และใช้เริ่มปกติแล้ว
ครับ
นะครับซึ่งตรงนี้เราก็เลยต้องมาใช้สถานที่ตรงนี้ซึ่งเป็นสถานที่ของเทศบาลเองแล้วก็เป็นสถานที่ที่โปร่งนะครับสะอาดแล้วก็ดูแล้ว ใช้งานสะดวก
บริหารจัดการง่ายเพราะว่ามีพื้นที่ค่อนข้างกว้าง
นะฮะ ใช่ครับ ครับ
ทีนี้เองถ้าพูดในเรื่องของศักยภาพในการฉีดวัคซีนที่นี่สามารถฉีดวัคซีนต่อวันได้มากน้อยแค่ไหนฮะ
ครับ ตอนนี้ที่เรารองรับไว้นะครับตั้งแต่แรกเลย เรารับไว้ประมาณ 1,200 คนครับต่อวันครับ
ครับ
ตอนนี้จะทำการฉีดเรื่อยๆครับจนกว่าวัคซีนเราจะหมด
ครับ อ๋อและที่ผ่านมาครับจนถึงปัจจุบันเองเนี่ยฉีดวัคซีนให้กับพี่น้องประชาชนมากน้อยแค่ไหนแล้วฮะ
นะ ตอนนี้ไปเกินครึ่งแล้วครับจากที่เราได้รับนะฮะมา 10,980 คน
ครับ
นะครับตอนนี้เกินครึ่งของจากโควต้าที่เราได้แล้วครับ
โอ้พี่น้องประชาชนเองก็ให้ความร่วมมือในการมาฉีดวัคซีนอย่างดี
ดีครับแล้วก็เรามีอย่างตอนนี้เรามีบริการรถนะครับที่ขึ้นจากเทศบาลเพราะว่าบางทีพี่น้องประชาชนอาจจะไม่สะดวก
ครับ ครับ
เพราะตอนแรกฉีดตรงตลาดมาตรงนี้อาจจะไม่สะดวกเราก็มีรถบริการไม่มีค่าใช้จ่ายนะเพื่ออำนวยความสะดวกพี่น้องประชาชนในการฉีดวัคซีนด้วย
อ๋อ ครับ ทีนี้เองถ้าประชาชนมาถึงสถานที่แล้วเขาจะต้องมีขั้นตอนในการฉีดวัคซีนยังไงบ้างครับ
อ๋อง่ายมากครับก็แค่บัตรประชาชนใบเดียวนะครับแต่ว่าก่อนที่จะมาฉีดดีกว่าเราต้องลงทะเบียนนะครับผ่านในสื่อโซเชียลมีเดียของเรา
ครับ
ก็คือเพจนะครับซึ่งตรงนี้นะฮะเราจะตรวจสอบตามข้อกำหนดของเรานะฮะในหลักเกณฑ์
อ๋อ ครับ
นะฮะพอเข้าหลักเกณฑ์ปุ๊บเนี่ยเราก็จะมีการประสานงานนัดกันนะฮะเพื่อลด นะฮะการติดต่อกันนะฮะการแพร่ระบาดการแออัดนะครับซึ่งตรงนี้พอพกบัตรประชาชนมาแล้วนะฮะอย่างที่เห็นก็จะมีการ
ลดการแออัด ครับ
เข้ามากรอกประวัตินะครับพอกรอกประวัติเสร็จก็จะมาเดินลงทะเบียน
ครับ
พอมาลงทะเบียนเสร็จนะครับ
ครับ
เราก็มารอฉีดวัคซีนนั่งพักดูอาการ
เราสังเกตอาการ
นะครับใช่ครับดูประมาณ 15-20 นาที
ครับ
นะครับ ไม่เกินครึ่งชั่วโมงนะครับคุณยศ
ครับ
ก็ รู้สึกดีครับได้เพิ่มภูมิคุ้มกันให้ตัวเองครับแล้วก็ฉีดเสร็จได้ไปทำงานต่อได้ครับ
รู้สึกดีใจค่ะ ที่ได้ฉีด วัคซีนซิโนฟาร์ม
ความรู้สึกดีครับผมต้องขอบคุณเทศบาลนครรังสิตและทีมงานครับผมที่มอบวัคซีนดีๆให้กับคนรังสิตครับผม
นอกจากเรื่องของการแก้ไขสถานการณ์โควิด -19 แล้วครับโปรเจกต์อื่นๆที่สำคัญในการที่จะพัฒนาพื้นที่เนี่ยยังมีโปรเจกต์อื่นๆสำคัญอีกเพิ่มเติมไหมฮะ
โอ้มีมากมายครับแต่ว่าเราก็ต้องเรียงลำดับนะครับในปัจจุบันอย่างเช่นตอนนี้เรามีสถานการณ์ น้ำป่าน้ำเหนือ
ครับ
นะครับที่ไหลลงมาเนี่ยเราก็ต้องรองรับนะซึ่งตอนแรกเนี่ยผมมองไว้ว่าอยากที่จะทำเพื่อปกป้องกันนะฮะไว้ก่อนแต่ด้วยการที่เราเพิ่งมารับตำแหน่งนะครับเราก็ต้องตอนนี้ต้องกระชั้นชิดเลยแหละต้องดูแลอย่างใกล้ชิด
ครับ เพราะว่ามันมาอย่างต่อเนื่องเลย
นะครับเพื่อป้องกันใช่ตอนนี้เราก็เลยมีการที่เราได้รับความร่วมมือนะครับความอนุเคราะห์นะฮะจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดแล้วก็กรมชลประทานนะฮะร่วมมือกันไม่ว่าจะเป็นการขุดลอกคูคลองนะครับแล้วก็เอาสิ่งปฏิกูลต่างๆนะฮะที่จะบดบังเส้นทางของน้ำเนี่ยไม่ว่าจะเป็นผักตบชวานะครับเอาออกจากแม่น้ำลำคลองให้หมด
ครับ ครับ โอ้สำคัญ
แล้วก็ยังมีส่วนหนึ่งนะครับที่เราจะทำก็คือศูนย์การแพทย์แบบปฐมภูมินะฮะเพื่อที่จะได้ดูแลนะฮะพี่น้องประชาชนในชุมชนของเราเอง
ครับ
อีกส่วนหนึ่งนะครับก็ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณนะครับ เราก็ของสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับเราก็เลย
ครับ
จะสร้างนะครับอนุสาวรีย์นะครับเป็นสดุดีท่านนะครับ
ครับ
ไว้ตรงที่ประตูน้ำจุฬานะฮะตรงนี้เราก็ทำเป็นสวนสาธารณะเพื่อเป็นปอดของเราชาวนครรังสิตด้วย
อ๋อ เห็นมีการพูดถึงเรื่องของเมืองน่าอยู่อันนี้มีแนวทางในการทำยังไงให้เทศบาลนครรังสิตเองเป็นเมืองน่าอยู่
อันนี้ก็จะเป็น อีกนโยบายหนึ่งนะครับที่เราตั้งใจที่อยากจะทำ
ครับ
ว่าอยากให้เมืองนครรังสิตของเราไม่ว่าจะเป็นการเป็นเศรษฐกิจส่งเสริมเศรษฐกิจแล้วเนี่ยเราต้องทำในเรื่องของ
ครับ
Smart City นะฮะเพื่อให้ความปลอดภัยให้น่าอยู่นะกล้องวงจรปิดต้องครอบคลุม
ครับ
มีระบบความปลอดภัยแสงสว่างครบนะฮะ ครอบคลุมทุกพื้นที่แล้วก็ระบบ Smart City เองเนี่ยเราต้องช่วยพัฒนาในเรื่องของเศรษฐกิจไปด้วยก็คือเป็น Smart Market
ครับ
นะครับเพื่อให้ส่งเสริมให้พี่น้องในชุมชนนะฮะของเราเนี่ยได้ประกอบอาชีพที่เสริมสร้างรายได้
ครับ
นะเพิ่มเศรษฐกิจฐานรากให้ดีขึ้นด้วยครับ
โอ้โหฟังขนาดนี้แล้วบอกได้เลยว่าพี่น้องชาวเทศบาลนครรังสิตเองเนี่ย เตรียมตัวรับมือแน่นอนนะฮะว่าเศรษฐกิจเองก็ตามหรือว่าการเป็นเมือง smart city ในอนาคตเนี่ยมันอยู่โอกาสอีกแค่นิดเดียวแล้วใกล้เข้ามาแล้วท้ายอยากจะให้ท่านช่วยฝากถึงความห่วงใยถึงพี่น้องประชาชนกันหน่อยโดยเฉพาะในสถานการณ์โควิด
ครับ
-19 แบบนี้ครับ
ครับก็อย่างที่สถานการณ์ตอนนี้นะครับผมมองว่าในส่วนของเทศบาลเราเองนะครับก็เริ่มคลี่คลายมากขึ้นนะต้องเรียนว่า พี่น้องประชาชนเราได้รับวัคซีนนะฮะเกินครึ่งละ นะฮะสภาพของเศรษฐกิจของเราไม่ว่าจะเป็นตลาดความเชื่อมั่นต่างๆเนี่ยเริ่มกลับมานะฮะแต่ว่าก็อยากฝากพี่น้องประชาชนว่าเราก็ต้องป้องกันตัวเองดูแลตัวเองอยู่เหมือนเดิมนะครับเราต้องช่วยกันนะฮะเราจะผ่านเหตุการณ์นี้ไปด้วยกันให้ได้ครับ
ครับผมโอ้โหพี่น้องประชาชนชาวเทศบาลนครรังสิตเองฟังขนาดนี้แล้ว บอกได้เลยว่าชื่นใจได้เลย สามารถที่จะพูดคุยได้โดยตรง
ครับ
มีปัญหาอะไรอยากจะสอบถาม หรือว่าอยากจะเสนอแนะก็สามารถทำได้ด้วยเช่นเดียวกันใช่ไหมฮะโอ้โหฟังแบบนี้แล้วรับรองว่า
ได้ครับ
อนาคตเนี่ยอันใกล้รุ่งเรืองแน่นอนนะฮะวันนี้ต้องขอขอบคุณท่านด้วยนะครับที่มาให้ข้อมูลรวมถึงพามาชมสถานที่วันนี้ด้วยขอบคุณมากๆเลยนะครับ
ครับ ยินดีครับครับขอบคุณครับคุณยศครับขอบคุณครับ